ในวันที่เหนื่อยล้าในวันที่ท้อ บอสนกพงศกรได้กำลังใจที่ดีที่สุดจากลูกสาวพี่น้องเป็นอีหยังที่เห็นแล้วกะน้ำตาสิไหลแล้วก็อบอุ่นนำพี่น้อง เป็นภาพที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เดินเข้าไปให้กำลังใจพ่อจ๋าซึ่งกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่พี่น้องคะเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วต่างกับแบบ มีความรู้สึกน้ำตาสิไหลพี่น้องเพราะว่าพ่อจ๋าพงศกรน่าเศร้ามากเพราะว่าหลังจากที่พบกับเรื่องราวในชีวิตที่เสียใจสุดๆนะคะ พี่น้องคะสั้นๆพี่น้องคะที่อ๊ะอายสกุณาพรเข้าไปหาพ่อจ๋าไปเบิงสายตาของลูกสาวที่มี แต่ความห่วงใยพ่อจ๋าเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆพี่น้องมาเบิงกันเลยค่ะ
ดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลม
เบิ่งสายตาของพ่อจ๋าด้วยพี่น้องคะสายตาเศร้ามาก แล้วพ่อจ๋าก็สอนลูกนะพี่น้องคะแต่มีเสียงเพลงยายศรีก็ขออนุญาตด้วยค่ะ มีเสียงเพลงก็เลยปิดเสียงนะคะ นั่งลงฟังพ่อจ๋าสอนค่ะตอนนี้นะคะ สายตาลูกสาว นี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่พ่อจ๋าพงศกร ได้รับคือกำลังใจดีๆจากลูกสาวอันเป็นสุดที่รักของพ่อจ๋าพงศกรนะคะแล้วมื้อวานพี่น้องแชทข้อความส่งข้อความให้กำลังใจพ่อจ๋านี่คือความรู้สึกของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีต่อพ่อของเขาพี่น้องคะมาเบิงแชทข้อความที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรคุยกับพ่อจ๋าพงศกรมื้อวานพี่น้องคะ นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวยายศรีจะอ่านให้พี่น้องฟังนะคะเป็นแชทข้อความพ่อลูก คุยกันน้องอ๊ะอายสกุณาพรส่งกำลังใจให้พ่อจ๋านะคะบอกว่า พ่อจ๋าได้งีบบ้างไหมเมื่อเช้านะคะนี่คือความห่วงใยนะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมาทักข้อความถามพ่อจ๋านะคะบอกว่าพ่อจ๋าได้งีบบ้างไหมเมื่อเช้า พ่อคะ ไม่ต้องเครียดนะ ยังไงพ่อก็มีหนู พ่อเพิ่นเลยบอกว่าพ่อไม่เครียดครับ ถ้าพ่อเหนื่อยหนูจะเอากำลังใจไปให้พ่อเอง ขอแค่กำลังใจ ลูกให้มาพ่อก็พอแล้วสั่น ค่ะพ่อหนูรักพ่อนะ คือเว้าเป็นแท้สั่นพ่อเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อก็รักลูกจ้า พ่อก็รักลูก ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไงหนูจะอยู่เคียงข้างพ่อเองว่าซั่นพี่น้อง จะคอยเป็นกำลังใจพ่อ สู้ไปด้วยกันกับพ่อนะคะ สู้ไปด้วยกันคนเก่งของพ่อว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อเพิ่นก็ได้ ค่ะพ่อ คนเก่งของหนู พี่น้อง ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไงหนูจะอยู่เคียงข้างพ่อเอง จะคอยเป็นกำลังใจให้พ่อ จะสู้ไปด้วยกันกับพ่อนะคะ พี่น้องเบิ่งเด็กน้อยผู้นี้แหน่ ค่ะพ่อคนเก่งของหนู ฮิวใจมากเลยลูกว่าซั่นพ่อเพิ่นก็ได้พี่น้อง อันนี้คือทักข้อความคุยกับพ่อส่งกำลังใจให้พ่อในวันที่พ่อเหนื่อยล้าพี่น้อง สกุณาพรคือพลังใจอันยิ่งใหญ่กับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ พี่น้องคะถือว่า ถึงแม้ว่าจะพบเจอกับอะไรที่เลวร้ายในชีวิตแต่ยังมีเด็กน้อยผู้หนึ่งพี่น้องคะที่เข้ามาเติมเต็มให้กับพ่อจ๋าพงศกรในวันที่เหนื่อยล้าก็ยังมีเด็กน้อยผู้หนึ่งคอยให้กำลังใจเป็นความคิดของเขา เขาพิมพ์ออกมาจากใจค่ะ เขารู้ว่าวันนั้นพ่อของเขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกได้พลังลบมากๆในใจ เขาก็เป็นคนเขาไปให้กำลังใจ พี่น้องงึดบ่เด็กน้อย12ขวบ แต่ความคิดแนวความคิดของเขาเป็นพลังบวกมากๆ เป็นอีหยังที่ผู้ใหญ่หลายๆคนควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดสร้างพลังบวกในใจ ความสุขจะเกิดในใจเฮาพี่น้อง ถ้าสร้างพลังลบในใจกะสิทำให้ใจเฮานี่ร้อนรนไปเอง เกิดความทุกข์ไปเอง พี่น้องคะจั่งใดก็ตามสำหรับยายสิทธิ์เองมองว่าพ่อลูกคู่นี้น่ะ เกิดมาเพื่อกันและกันอีหลี ในวันที่ลูกท้อพ่อก็เป็นคนที่ให้กำลังใจ ที่พ่อเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งซึ่งเข้ามานั่งให้กำลังพิมพ์ข้อความทักข้อความหาส่งกำลังใจให้พ่อซึ่งเป็นอีหยังที่หาได้ยากมากพี่น้องคะนี่แหละคำว่า คู่ลูกคู่บุญคู่บารมี มีจริงๆพี่น้องคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นจริงๆว่า น้องอ๊ะอายสกุณาพรเกิดมาเพื่อเป็นลูกของพ่อจ๋าพงศกรจริงๆ เพิ่นฮักกันอีหลีพี่น้องฮักอีหลีแล้วห่วงใยน่ะ ความห่วงใยในใจน่ะ เกิดขึ้นซึ่งกันและกันอีหลีพี่น้องคะถึงแม้ว่าเพิ่นบ่ได้คลอดออกมาเอง แต่ความรักความห่วงใยความผูกพันของเด็กน้อยผู้หนึ่ง มีต่อผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าพ่อในวันนี้ พี่น้องคะผูกพันกันอีหลีค่ะ ขอบอกเลยว่าสกุณาพรนะคะ เพิ่นเป็นพลังบวกให้กับบอสนกพงศกรในวันที่เพิ่นเหนื่อยล้าได้อีหลีพี่น้องคะ สำหรับพ่อลูกคู่นี้ ขอให้พ่อลูกเดินเคียงข้างคู่ข้างกันไปตลอด จับมือกันให้แน่น เป็นพลังบวกให้ซึ่งกันและกัน เป็นกำลังเป็นพลังให้ซึ่งกันและกัน เชื่อมั่นว่าสกุณาพรก็สิเป็นยารักษาความเศร้าความเหงาให้พ่อจ๋าได้อย่างดีพี่น้องคะ เป็นกำลังแรงใจให้บอสนกพงศกรนะคะ กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ สู้เพื่อคนข้างหลัง สู้เพื่อองค์กรของพ่อจ๋าพงศกรที่สร้างรังขึ้นมา ตอนนี้เป็นรังที่ใหญ่โต เป็นรังที่กำลังอบอุ่น ซึ่งภายในองค์กร ภายในรังของเขา ภายในฮังของเพิ่นน่ะ เป็นอีหยัง มีลูกนกอีกหลายๆ ตัวที่กำลังรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น รอการหยิบยื่นอาหารจากบอสนกพงศกร เป็นรอความหวังจากบอสนกพงศกรนะคะ ที่สิสร้างพลังบวกให้กับองค์กร แล้วก็พาองค์กรหมอลำเสียงวิหคไปได้ด้วยดีพี่น้องคะ จั่งใดกะเชื่อมั่นว่าบอสนกพงศกรเก่งอยู่แล้ว แข็งแกร่งอยู่แล้ว บ่ท้ออยู่โดนดอกพี่น้อง บ่เมื่อยอยู่โดนดอก แล้วพ่อจ๋าพงศกรก็ออกมาเว้าว่า เห็นแค่ลูกสาวเดินมาก็มีกำลังใจแล้วพี่น้องคะ อันนี้เชื่อมั่นว่า เหนื่อยแค่วันเดียวพอ ลุกขึ้นสู้ต่อ สำหรับบอสนกพงศกร แข็งแรงอยู่แล้ว สู้ๆ ค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้บอสนกพงศกรนะคะ ยืนเคียงข้างหมอลำเสียงวิหคตลอดไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ